วันนี้มาเทน้ำยาให้ลูกค้าที่ปั๊มนะ เบาะ V8 ยังรอ จองเลย อันนี้แปะเทปไปแล้ว เอาสัก ครึ่งหนึ่ง เอาไม่ถนัด เดี๋ยวเช็คเลย
อืมพอดีเลยเวลาเขาวิ่งกลับพอดี
ชืบ
ก็เลยไป
เดี๋ยวลองแกะให้ดูความต่างกัน ก่อน
ใช่ เอา
ต่างไหม
คนละเรื่อง
<laughs>
ในงานตรงนี้
ในงานยาวเลยเนี่ย เนี่ยเรื่อง ทั้งคันก็แต่ก็มันก็ ใช้เวลา